Everybody fucking jump!
โอเคนะฮะ สวัสดีก็เดี๋ยวใน คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังก่อนนะ อธิบายให้ฟังแล้วก็จะพูดให้ฟังนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของ รถที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ remap ไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น remap นะ remap กับช่างคนไหน หรือว่าจะ remap กับทีมงาน remap ไหน ถ้า remap ไปแล้วรถมันแย่ลงกว่าเดิมนะ ถ้า remap ไปแล้วรถมันแย่ลงกว่าเดิม รถมันไม่มีอาการดีขึ้น นะ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะ อธิบายให้ฟัง ก็คือนะ อย่างแรกเลยไม่ว่าจะ remap กับใครนะ ก่อนอื่น รถคันที่เราจะพาไป remap เนี่ยอย่างแรกนะ รถของเราจะต้องมีความสมบูรณ์ 100% ก่อนที่เราจะไป remap เนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องไล่รถในกล่องเดิมๆเนี่ยให้จบก่อนนะ ถ้าเราอยากได้รถที่มัน remap ออกมาแล้วแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนะ เราสมควรที่จะไล่รถในกล่องเดิมเนี่ยให้มัน 100% มากที่สุด น้ำมันหนาไปบางไปยังไง ถ้าเราไล่ไม่ได้แล้วจริงๆนะเราค่อยไปปรับที่หน้าตารางของ remap นะมันถึงจะได้ผลสำหรับใครที่ไป remap ไม่ว่าจะ remap กับใครนะจะ remap กับช่างคนไหน อันนี้ผมจะพูดแทนช่างคนอื่นเลยนะฮะผมจะพูดแทนช่างคนอื่นเลยว่า ทำไม remap ไปแล้ว รถมันไม่แรง อย่างแรกต้องดูความนะ ดูความสมบูรณ์ของรถคุณด้วย ว่ารถของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์มากแค่ไหน ไล่มาหัวฉีดจบหรือเปล่า ไล่มากำลังอัดดีพอหรือเปล่า ไล่มาลิ้นเร่งคุณรั่วไหมลิ้นเร่งคุณ ได้ไหม ก่อนจะทำให้ remap แล้วรถมันแรงเนี่ยคือคุณต้องไล่รถในกล่องเดิมให้สมบูรณ์มากที่สุด นะครับ ให้สมบูรณ์มากที่สุด แล้วก็อย่างบางคนเนี่ยนะ อย่างบางคนเนี่ยไป remap แต่ว่าเฮ้ยไม่สามารถบอกข้อมูลได้เลยว่ารถเนี่ยมันเป็นอะไรนะรถเนี่ยคือรถของคุณหัวฉีดอะไรมาอย่างน้อยคุณต้องบอกให้ได้ว่ารถที่คุณเอามาจูนกับช่างไม่ว่าจะเป็นช่างไหนคุณต้องบอกให้ได้ว่า รถคันนี้หัวฉีดอะไร รถคันนี้รถคุณทำอะไรมาบ้างช่วงชักเท่าไหร่ คุณไม่ต้องบอกลึกถึงขั้นที่ว่ากำลังอัดเท่าไหร่แต่ว่า อย่างน้อยก็บอกให้คนที่เขาจูนเนี่ยรู้หน่อยนะรู้หน่อยว่ารถเนี่ย ทำอะไรมาบ้าง เอารายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับบอกกับคนจูนนะบอกกับคนจูนแล้วก็อย่างที่สองเลยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่แพ้กับ ข้อมูลที่คุณจะบอกกับคนจูนก็คือคุณต้องพยายามหาคนจูนรถที่นะฟังดีนะคุณต้องพยายามหาคนจูนรถที่ทำเครื่องเป็น นะอย่างแรกเลยคุณต้องหาคนที่ remap กล่องหรือคนที่จูนกล่อง EPI เป็นเนี่ยนะคุณต้องหาคนที่หรือว่าช่างที่ทำเครื่องเป็นด้วย ถ้าหาคนจูน ทั้งกล่อง EPI แล้วก็ remap กล่องได้ทั้งสองอย่างเนี่ยนะถ้าคุณหาคนจูนที่เป็นช่างซ่อมรถได้เนี่ย นะจะดีที่สุด เพราะว่าหนึ่งทำไมนะครับทำไมอย่างแรกเนี่ยอย่างที่หนึ่งเนี่ย คนที่ทำรถเป็นจะรู้อาการรถนะ คนที่ทำเครื่องเป็นจะรู้อาการรถว่ารถคันนี้เวลา remap ไฟลงกล่องแล้วเนี่ย รถยังขาดอะไร รถ เกินอะไรรถขาดอะไรคือเขาจะรู้นะฮะเหมือนผมเนี่ยผมรับทำรถด้วยรับทำเครื่องด้วยแล้วก็ remap กล่องด้วยคือแต่ละคันเนี่ยผมจะรู้ว่ารถคันเนี้ย เวลาที่ผมโยนไฟล์ลงกล่องแล้วเนี่ยผมเกลี่ยหน้าตารางแล้วก็โยนไฟล์ลงกล่องแล้วเนี่ยรถคุณเนี่ยยังขาดอะไรรอบท้ายเนี่ยมันบางผมจะเกลี่ยตารางรอบท้ายให้ผมจะยกกราฟรอบท้ายให้นะแล้วก็รถของคุณสมมุติว่ารถคุณเป็นกล่องเดิมนะลูกโตกล่องเดิมรอบตัดเร็วนะรอบม้า แรงม้านะครับแรงม้ามันอยู่ที่รอบ 8,000 รอบถึง 11,000 รอบกล่องเดิมวิ่งไม่ได้เพราะว่าแรงม้าสูงสุดมันอยู่ที่ 9,000 8,000 รอบผมก็จะเปิดรอบเพิ่มให้อะไรพวกนั้นนะคือพยายามเนี่ยผมสิ่งที่ผมออกมาพูดตรงนี้คือผมจะบอกว่าถ้าคุณจะ remap กล่องนะถ้าคุณจะ remap กล่องถ้าคุณทำรถทำเครื่องจากที่อื่นไปแล้วแล้วก็คุณต้องการให้อีกคนนึงมาจูนให้เนี่ยคือคุณก็ต้องจำข้อมูลพยายามถามข้อมูลจากช่างคนที่ก็ทำรถเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็ไปบอกกับคนที่เขาจะ remap กล่องให้แล้วก็ข้อที่2นะสรุปง่ายๆคือข้อที่2เนี่ยก็คือ คุณพยายามจูนรถกับคนที่เขา ทำเครื่องเป็นเขาจะอ่านอาการรถออกนะ ฮะอันนี้สำหรับ2ข้อหลักๆสำหรับคนที่อยากจะ remap กล่องนะ <coughs> อยากจะ remap กล่อง ก็จำไป2ข้อนี้แล้วกันนะก็ยังไงนะในคลิปนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมา ทำคลิปให้ดูอีกนะทำคลิปอธิบายออกมาให้ฟังอีกนะยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปลงมาให้นะฮะยังไงคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะฮะขอบคุณครับ